สวัสดีครับ สวัสดีเดือนพฤศจิกา 2568 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave 110 ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะที่ อยากได้เวฟ110ล้อซี่ลวดนะครับ วันนี้ก็เลยมา รีวิวนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับ สำหรับ Honda Wave 110 ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนี่มีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินดำนะครับ สีแดงดำนะครับ แล้วก็สีดำเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดุมตัวใหม่นะครับนี่ฮะดุมหน้าตัวใหม่ ดุมหน้าก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับ ตัวนี้วงล้อซี่ลวด 28 ซี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดำนะครับ ยางนอกลายใหม่นะฮะก็จะเป็นของดูโรนะครับ คันนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้า ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 110 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับ ช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ คันนี้ก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ครั้งแรกก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่ที่ 100 บาทนะครับ นี่ฮะ ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะ ให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ ดู ตัวสีขาวนะฮะ สีดำไม่ต้องนับนะครับ ในส่วนของราคานะฮะสำหรับราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ หรือว่าตัวรองท็อป ตอนนี้ทางร้านขายเงินสดอยู่ที่ 45,900 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 45,900 นะครับสำหรับ Honda Wave 110 ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ สำหรับท่านใดที่มองหารถใหม่ใช้งานที่ว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็น LED นะครับส่วนไฟท้ายไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ รุ่นนี้ LED เฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำเงินนี้ก็สวยนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมนะครับ นี่ฮะ สีน้ำเงินสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่า ถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ 77129 นะครับ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะฮะเงินสด 45,900 บาท รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะฮะค่างวด 1,650 บาทนะครับ 48 งวด บัตรใบเดียวนะครับบอกได้เลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็เอกสารในการออกรถก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะ ไม่ต้องใช้ทะเบียนบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะฮะ สีน้ำเงินนี่สวยมากนะครับ สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะฮะ ตัวนี้ก็ตัวรองท็อปนะครับ ตัวรองท็อปนี่เป็นล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็ ดิสหน้า แล้วก็สตาร์ทมือนะครับ Honda Wave 110นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะฮะตัวดำเบรกตัวนั้นมีแค่สีดำสีเดียวนะครับ ตัวราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ 38,600 นะครับ แล้วก็ตัวล้อซี่ลวดดิสหน้านะฮะเหมือนตัวนี้เลยนะฮะแต่ว่าไม่มีสตาร์ทมือนะตัวนั้น 43,000นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวรองท็อปตัวนี้ตัวดิสหน้าสตาร์ทมือ 45,900 แล้วก็ ตัวท็อปตัวล้อแม็กนะครับ ตัวล้อแม็กนี่ 47,900 บาทนะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะก็ 1 2 3 4 นะครับ อันนี้ก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้า คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังจ่ายเงินอยู่ข้างในนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ